เออตัวละยี่สิบดีกว่า มันสิได้เบิดไว้ไว้
อ๋อตัวละยี่สิบ
อืม
มัดโอ้โหบอสใหญ่แล้วสั่งว่ายี่สิบมัดนะครับ
เมื่อวานก็อยากได้
บอสใหญ่ใจดียี่สิบ
เออ มื้อนี้ประกาศตั้งแต่เช้าบ่ฮอดมีคนมาเอา
บุญหลายนี่ดังนะเริ่มดังแล้วครับบุญหลายนี่
ทำไมครับ
ครับผม
ทำไมดังครับ
ดังมากครับผมเขาสงสารนะครับผอมมากครับ
ทำไมครับ
ควรเสียเลี้ยงลูกน้องไม่ <laughs> ไม่อ้วนนะครับ
ยังว่าอยู่ครับ
ผอมโอ้โห สงสัยเลี้ยงไม่ดีแล้วมั้งครับเนี่ย
ยังดีครับถ้าได้คนนี้ต้องได้เมียครับจะแบบ จะเอาแบบของเก่าออกบ้างนะ
เหมือนเหมือนเหมือนไม่มีแรงนะครับ
มันมันไม่เคยเอาออกนะมันก็เลยอัด้อั้นนะนะ
โอ อัดอัน
เออ
สุขภาพเลยไม่ค่อยจะดี
สุขภาพเลยอัดอั้นเท่าไหร่
ครับผมไม่เหมือนการเหมือนการการจะแข็งแรงมากการเกษตรนะครับ
เออการเขาเริ่มมีความรักเขาก็เลย ไม่อัดอั้น
อืม
เอ้ยเนาะ
ครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับนี่
อืม
ยังยังยังไม่มีใครมาเอาเลยครับผมเอาไปประมาณสัก ยี่สิบเชือกคงจะได้นะครับนี่
นะ
เหลือประมาณสัก ร้อยเชือก
ได้
ได้อยู่
บอกบอกเขาเนี่ยก็ได้ครับว่าเพื่ออยากมากก็มาเอา เพราะว่าเดี๋ยวค่อยจัดใหม่วันที่หนึ่ง
เอาน่ะเจ้าคือบอกว่าเลยอีกจะเห็นหน้าคนอีกเลยนะ
ก็ให้ก็ให้บอบบี้ก็ได้ว่าอะไร
เออเพิ่มอีกเออเพิ่มอีกเลยเห็นว่าเนาะคนใจดีเลยบอสใหญ่ใจดีครับนี่สงสารมาก
ผมไม่ได้ใจดีเอฟซี
ช่องช่องช่องสามสาวดาวซิ่งนะครับนี่
เขาเขาเขาชื่อว่าช่องอะไรก็ได้ตกลงดิเขาเขาเรียกว่าสามสาวดาวซิ่ง
สงสารมาก สามสาวดาวซิ่งไม่ใช่ป่ะ เออนี่ช่องสามสาวฝากด้วยนะครับช่องสามสาวดาวซิ่งนะครับผมตกงานเหมือนกันนะครับ
อ๋อ ครับผม อืม
บอสใหญ่อยู่ใกล้ๆเขาบอสใหญ่คงจะสนับสนุนสนับสนุนช่องนะพุทธ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ดิ
อู้เสียไว้แกพูดบ่อยขนาดนี้เลยบ่
เออบ่อยนะเนาะ
ปกติเห็นแต่ยายถ่าย
ดีก็ลองลองพูดลงไป
อี มือสั่นแก้มายังนี่
แกมาแล้ว
แก้มายังไม่แก้ให้มือแบบหายสั่นยัง
อ๋อนึกว่าแกนั่น
เออ
ยังเลยยังเลยกินเข่าเรียบร้อยแล้ว ก็พยายามทำอยู่
อืม
โอ้คุณตานี่ขยันแข็งแรงดิ
เออ
คุณตามาแต่ไหนเนาะคุณตาเนี่ย
พอเท่าสิ
เออพ่อเฒ่าบ่
เออ
โอ้แข็งแรงเนาะ แกมีสารเงินบ่
มีได้สั่งแกเนาะ
บ่
เอมมี่เอมมี่
โอ้เอมมี่บ่
เออ
โอ้คุณพี่เอมมี่นะครับ
เออเขาไปแข่งประชันความดำ
ครับผม
นี่เสียไว้นี่เขาว่าแกเล่นรถหกล้อใช่ไหม
โอ้
แล้วจะให้ดูนี่เขาขายให้ผมนี่
ไหน
นี่ของพี่หนุ่ยแค่แค่แกเขาว่าจะขายเจ็ดสิบแปดแกว่าถูกไหม
ก็โอ้ราคานี่พอพอใช้ได้เลยเด้
นี่แต่แต่ แต่คันนี้นี่ขายหกสิบนี่ปีห้าหกอันนั้นปีห้าศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดเมตรหาวิ่งได้แสนโล
เออ ไอ้
ฮีโน่ห้าร้อย
บอก
หกแสน
แม่น
เออ
โอ้ คันนี้เลยตัวเนาะ
ฮะ คือไหมเฮียว่า
โอ้ยสุดยอดเลยเนาะ
หกล้อเลยดิ
เออ
ใหญ่ๆแกว่าเอาสิบล้อดีกว่าแกว่า
คันเออถ้าถ้าเข็นช้างเอาสิบล้อเนาะ
เอาเข็นสับปะรดแจกเลย
เข็นสำรถแจกหกล้อเนาะดีสุด
แต่มันยาวเดี๋ยวเขา
มือมันยาวมันวิ่งสะดวกสบายดี โอ้นี่ครับมาแล้วครับผม
ใส่บักนัด
นั่น บอกนัดคือบอกสับปะรดนะครับเนี่ย้
ฮะ โอ ยบักนัดสับปะรดขึ้นหน่อย
มาหา เสื้อสิงห์นะครับ
เนี่ยสั่งมาอยู่
ครับผมกำลังมาครับผมบอสใหญ่กำลังว่ากำลังเอามา
อันนี้ อยากตกงานนะ
อยากตกงาน
อยากตกงาน โมเมนว่าตกงานเนี่ยอยากตกงาน
<laughs> อยากตกงานนะครับตามภาษานะครับคุย
เออ ถามหาสับปะรด
บอกแม่
จะเอาอะไรสร้างไปให้
นี่นี่พ่ออ้วนก็มาแล้ว
บักนัด
เอา
พ่ออ้วน
เออ
เดี๋ยวบักนัด
โอ้ได้ของดีครับนี่
ดูครับของขลังครับนี่ของขลังนะเนี่ย
เดี๋ยวสร้างไปให้
ขังแน่ๆเลยครับนี่
ใส่มาตั้งแต่
ว่าไปก่อน แม่นุ่มสุรินทร์ถ่ายอ่ะร้านก๋วยเตี๋ยว
ท้องใบตัวน้อยเนี่ย
อ๋อจะไปทำก๋วยเตี๋ยวแล้วครับบอสใหญ่
เดี๋ยวจะไปทำก๋วยเตี๋ยวงานบุญครับ
ครับผมน่านไงบอสใหญ่แล้วนะครับ
ไปบอก ไปบอกมัวมัวมาคนลงไป
ไปบอกเลยบอกตะโม่มาเลยโอ้ตะโม่นอนรับทับสิทธิ์อยู่ เอามากินกับเขาเนี่ย นี่พ่อมิ่งมงคลนะครับก็มานะครับเห็นไหมชูสองนิ้ว
ขับมา มาถ่ายคลิปครับไม่ได้มา อยากตกงานเหมือนกันครับตัวหนึ่งวิ่งยังไม่มีงานเลย
เออมิ่งยังมีงานเลยโอ้
<laughs> ไม่ส่งรายชื่อเขาครับไม่เป็นไรครับ
เออมามาเอาเลยครับผมเขายังเหลือเยอะดิ
ฮะ
เออ
พี่
นั่นเห็นไหมมิ่งก็ลงชื่อ
แต่จังมาแต่จังมา
สิบเมาอ่ะ
ยี่สิบป่ะสิบมันนี่ยี่สิบมัน
สิบมัดสิบมัด
สิบมันก็พอแล้ว
ครับผมโอ้มิ่งกินแค่สิบมัดก็
ครับ
กินไปหมดแล้ว
แค่วแค่วก็มันเกิด
แค่กำลังเกิด
<laughs>
ครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับนี่
ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เอื้อเฟื้อ
แน่เห็นไหมครับพอพอมิ่งพอมิ่ง
ขอบคุณ เอฟ ซี
ครับผม
ทุกท่านครับที่มีใจบุญกุศล
ครับผม
กับช้างตกงานนะครับ
ครับผม
ก็ ขอบคุณจากใจจริงชาวช้างครับผม
ครับผมนี่พ่อมิ่งเป็น
ผมมิ่งครับ
ขอบขอบคุณแทนนะครับผมโอ้โหมาดูครับผมหญ้าสวยมากเลยครับผม
อันนี้ช่องไหนครับนี่
ช่องน้องทองเพชรครับ
พายทองเพชรนะครับ
พายทองเพชรนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมติดตามด้วย สามสาวดาวซิ่งก็มานะครับบุญหลายมาแววก็ก็มานะครับ โอ้ ดูครับผม มาคุมงานมาคุมงานโอ้มาคุมงานเจ๊ ครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปดู บัวบานนะครับผม มาดูครับผมก็เดินมาดูรอบๆนะครับผม ก็มาดูบัวบานนะครับบัวบานเขาทำอะไรครับผม นี่แฟนแฟนควานเจียวนะครับแฟน ทำไมแบม ทำอะไร อ๋อขยันมากนะครับนี่ก็เป็นหลานสาวผมเองนะครับ เป็นหลานสาวผมเองขยันนะครับผมก็แฟน ควานเจียวนะครับ มาดูครับผมโอ้มีเจเพบูลนะครับเนี่ย
มันนี่ก็เออนี่มันคือ
ที่นึงก็ สูงสูงก็คือคือ คือชื่นใจ เจ๊ไพบูลย์ แล้วก็สุดหล่อเรา บัวบานครับ
ต้องขายกันมันเป็นม้วนสารเนาะ ขายยังไง มันต้องขายแพงกว่าตัวนึงเพราะมันเป็นเป็นเงิน
บัวบานนะครับ ไหน
เป็นนี่
ดูบัวบานครับบัวบานหิวหิวแล้วครับ ตอนไหนเนาะผมจะได้กินสับปะรดเนาะครับ บัวบานสุดหล่อนะครับ ครับผม ปานแบมนะครับ ทำงานแทน แทนสามีนะครับเป็นภรรยาควานเจียวนะครับ อ่ะ โอ้ ยอดเลยครับนี่ ครับผมโอ้โหสับปะรดยิ่งใหญ่เลยครับนี่ บัวบานเราบัวบานเราทำไมครับ
อยากบัว บัวมาผมอยากบัวครับผม บัว บัว
บัวบานนะครับอ้าวสับปะรดให้
อยากไป
จะกินไหม
ไปนะครับ
ให้เท่านี้ก่อนใช่ไหม
ฮะ
ให้สับปะรด ก็ค่อยกินหมดค่อยให้ใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ
คนเยอะเดี๋ยวเห้ยียบทิ้งหมด
แฟนแฟนเดี๋ยวก็เหยียบทิ้งหมดนะครับ ก็ต้องให้ลักษณะนี้ครับผม ให้เยอะจะเหยียบทิ้ง ไอ้น้าเอาครบยัง เฮ้ยมึงไม่เอาเลย
เอาขึ้นไป ผมมีรถเมื่อเอาเนี่ยนี่
เอาท่านเดี๋ยวขึ้นไปให้สิบมัด
เดี๋ยวเอา
เออเดี๋ยวซอยขึ้นไป เดี๋ยวไปไว้อยู่บนสิบมัดเดี๋ยวเอาไปถอยให้กันเลย เอาไปได้อยู่ เรามาดูครับผมโอ้กินสับปะรดนะครับ หนุ่มรูปหล่อเรากินสับปะรด
ก็สั้นอยู่ที่กล่อง
ฮะ สั่นอยู่
ล่องหมดอ่ะ
ลงอยู่มันอันนี้ไม่ได้เอาอันนี้มาไม่มา ครับผมกินสับปะรดนะครับดูหางครับหางสวยนะครับผม ดูงายาวแล้วบัวบานเนี่ย หุ่นเหมือนพ่อเลยครับคุณพ่อชื่อคุณพ่อคุณพ่อเบิร์ตนะครับอยู่สวนนงนุชนะครับ
เป็นขุนแผนตัวยง
คุณแผนตัวยง
ทำไมถึงเป็นรอยเมียเป็นรอย
โอ้เมียเป็นร้อย
เออ
โอ้ หักแท้
จริง
บัวบานนี่เป็นลูกคนประมาณโอ้ลูกลูกตัวที่ไหน
ๆเออครับ
ประมาณตัวที่
ไฟเบิร์ดไฟเบิร์ดต้องไปร้อยจริงๆนะเมียไปร้อยจริงนะ
ที่ สามสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับ
ว่าขุนแผนขุนแผนจริงๆอ่ะขุนแผนเมืองพัทยา
ก็ดู
งางาจากงอนนี่เนาะ
ครับผมงางอนครับผมสวยครับผมผมเห็นในรูปแล้วครับ
ใช่ไหม งางอนที่ไป
สวยครับผม ยังไม่เคยเห็นตัวจริงสักทีครับ
ดูรูปเนาะ
ครับผมเคยดูแต่ในรูปในช่อง YouTube ในโลกโซเชียลนะครับ
เป็นพ่อพันธุ์ชั้นเลิศเลยอ่ะ
ครับผมตัวใหญ่ไหมครับ
โตอยู่นะครับตัวตัวประมาณสูงสูงสูงอยู่
สูงใหญ่นะครับผม
สูงพอๆกับสีดองเงินแหละ
อ๋อครับผมครับผมสูสีกันกับสีดองเงินนะครับ
พอๆกัน ดูดูจากดูจากคลิปนะ
ดูจากคลิปนะครับ
แต่ว่าตัวจริงนี่ยังไม่รู้ต้องต้องถามคนที่อยู่พัทยาครับ
ครับผม อันนี้จาก
แต่ว่าแต่งางอนสวยเนาะ
งานงานสวยครับ ครับผมอ่ะชมไปเรื่อยครับ เดี๋ยวจะพาไป ไปดู เอาลูกตาทำไมนี่ โอ้มีการมานอนเล่นด้วยโอ้ไม่ไหวเลยครับผม เขาให้มาทำงานมานอนเล่นด้วย ครับผม ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ใจดีที่อนุเคราะห์ หญ้าช้างมาให้ชาวช้างนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพลายทองเพชรด้วยนะครับ สวัสดีครับ